ถ้าคุณเคยมองกระจก แล้วรู้สึกว่าเงานั้นมันไม่ได้ขยับตามคุณ หรือยิ้มให้คุณก่อนที่คุณจะยิ้ม คุณกำลังฟังพอดแคสต์ที่เหมาะกับคุณที่สุดครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้พี่วินมากับแพรวาเช่นเคยครับ แต่เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเรื่องผีไทยที่พี่วินขนลุกตั้งแต่ตอนอ่านต้นฉบับเลย
ขนาดพี่วินที่อ่านเรื่องผีมาเป็นร้อยๆยังขนลุกนี่ หนูต้องเตรียมน้ำมนต์ไว้ฟังเลยล่ะค่ะทุกคน และเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ คือเรื่องเงากระจกค่ะ ใครที่กลัวกระจกอย่าเพิ่งปิดนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณไม่กล้ามองกระจกอีกต่อไป
โอ้โห เกริ่นซะขนาดนี้เราขอเล่าย่อๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ เงากระจกเป็นเรื่องของนิดา หญิงสาววัย 28 ที่กลับบ้านเกิดหลังแม่เสียชีวิต เธอพบกับกระจกเก่าในห้องใต้ดินที่แม่ซ่อนไว้ กระจกบานนั้นไม่ได้สะท้อนเพียงภาพเธอ แต่มันสะท้อนบางสิ่งที่รอจะหลุดออกมา แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างในหมู่บ้านก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป ทั้งเสียงเคี้ยวกลางดึก ศพไร้ไส้ และการหายตัวของชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง ความจริงค่อยๆ เปิดเผยว่ามีวิญญาณผีปอบที่ถูกขังในกระจก และตอนนี้มันหิว
แค่เรื่องย่อหนูก็จะไม่กล้ามองกระจกในห้องน้ำแล้วค่ะ แล้วกระจกบานนั้นมันสยองจริงๆ เพราะมันไม่ใช่แค่สะท้อนภาพ แต่มันสะท้อนความลับ ความตาย และความหิวโหยของวิญญาณที่ไม่ยอมไปไหน โอ้ยขนลุกไปหมดแล้วพี่วิน
เดี๋ยวเราจะไล่เล่าไปทีละช่วงให้ทุกคนฟังว่า เกิดอะไรขึ้นกับนิดา กระจกนั้นเกี่ยวพันกับใคร และท้ายที่สุด มันคือใครกันแน่ที่อยู่ในกระจก เอาละพร้อมหรือยังครับแพรวา ไปสู่ความมืดกันเลยครับ
ไปค่ะพี่วิน เอากระจกคลุมผ้าไว้แล้วไปพร้อมกันเลยค่ะ
เราเริ่มกันจากตอนแรก นิดากลับมาบ้านเกิดหลังแม่เสียชีวิต และสิ่งที่เธอเจอในห้องใต้ดิน ไม่ใช่รูปถ่าย ไม่ใช่สมุดบันทึก แต่เป็นกระจกบานใหญ่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต กระจกนั้นเก่าเก็บ มีรอยเลือดแห้งๆติดอยู่ที่ขอบไม้ แล้วที่น่ากลัวคือ เมื่อเธอส่องมันครั้งแรก เธอเห็นตัวเองในนั้นกำลังยิ้ม ทั้งที่ตัวเธอไม่ได้ยิ้มเลยครับ
เหมือนในหนังผีที่เราดูกันเลยค่ะ แต่ที่น่ากลัวกว่าคือเรื่องนี้มันไม่ใช่หนัง มันคือเรื่องเล่าแบบนิยายที่มีรายละเอียดเหมือนจริงมาก นิดาเริ่มได้ยินเสียงเคี้ยวของอะไรบางอย่างในครัวตอนกลางคืน และเธอก็ไม่ได้ฝันไป เพราะครัวมีคราบเลือดบนโต๊ะอาหารจริง ๆ ด้วย ใครจะไปกล้าลงครัวตอนดึกอีกล่ะคะ
แล้วความหลอนมันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ มีศพคนในหมู่บ้านถูกพบในไร่มัน ลำตัวถูกคว้านไส้ ทุกคนเริ่มพูดกันถึงเรื่องเก่าในอดีตว่าสมัยก่อนหมู่บ้านเคยมีปอบที่ฆ่าคนกินเครื่องใน แล้วจู่ๆเรื่องพวกนั้นก็กลับมาเกิดขึ้นซ้ำอีก
และตอนที่ทำให้หนูขนลุกจริง ๆ คือตอนที่เธอส่องกระจก แล้วเห็นตัวเองเคี้ยวอะไรบางอย่าง ทั้งที่เธอไม่ได้กินอะไรเลย มันไม่ใช่แค่ภาพ แต่มันเหมือนสิ่งในกระจกแสดงออกแทนเธอ มันคือวิญญาณที่กำลังสิงเธออยู่ทีละนิด
ใช่ครับ แล้วที่น่ากลัวคือ นิดาไม่รู้ตัวเลยว่า เธอกำลังกินของดิบของสด ในตอนที่เธอไม่ใช่ตัวเธอเองครับ แล้วตอนหลังที่เธอไปเจอกับต้น นักเรียนที่วาดภาพติดวิญญาณได้ ต้นวาดภาพนิดาในสภาพที่เหมือนคนกินคน
หนูจำได้เลยค่ะ ต้นบอกว่า ตาของเธอในเงากระจก มันรู้ว่าผมเห็นมัน แค่คิดภาพนั้นก็น่ากลัวมากแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ความหลอน แต่มันคือสัญญาณว่ามีบางอย่างกำลังควบคุมร่างนิดาอยู่
แล้วพอป้าเย็นมาเล่าให้ฟังว่า แม่ของนิดาเคยผนึกผีปอบไว้ในกระจกด้วยการใช้เลือดของตัวเองเป็นตัวล็อกไว้นั่นแหละครับ คือจุดพีคของเรื่องเลย เพราะคนที่จะแก้คำสาปได้ก็คือต้องมีเลือดเดียวกับคนที่ผนึกมันไว้เท่านั้น
และนิดาก็คือเลือดเดียวกับแม่ เธอกลายเป็นประตูให้ผีปอบออกมาสิงได้ โดยที่ไม่รู้ตัวด้วย นั่นแหละค่ะคือคนกินคนที่แท้จริง เพราะเธอเริ่มกินโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังกินอะไร และใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อ
ตอนท้ายของเรื่องมันก็หักมุมสะเทือนใจครับ ต้นยอมเสียสละตัวเอง ใช้เข็มกลัดผูกไว้กับเวทผนึก แล้วให้เงาของตัวเอง ดึงผีปอบกลับเข้าไปในกระจกแทนนิดา นิดารอดแต่ต้นติดอยู่ในกระจกตลอดกาล
หนูน้ำตาซึมเลยพี่วิน ไม่คิดว่าเรื่องผีจะมีตอนจบที่โหดร้ายแบบนี้ เงากระจกจึงกลายเป็นสถานที่ขังวิญญาณอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันขังเพื่อนเราไว้ด้วย
และตอนจบก็วนกลับมาที่คนในหมู่บ้าน เห็นเงาคนยืนอยู่หน้ากระจกในบ้านร้าง คนสองคนยืนข้างๆกันในเงา ทั้งที่บ้านไม่มีใครอยู่มานานแล้ว ใครยืนอยู่ตรงนั้นกันแน่
ถ้าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้ แล้วกล้าย้อนกลับไปส่องกระจกอีกที ก็ขอแสดงความกล้าหาญด้วยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเงามันเริ่มยิ้มให้ก่อนคุณจะยิ้ม ก็ปิดไฟแล้วฟังเสียงมันเงียบๆดีกว่าค่ะ
และก่อนเราจะจากกันไปคืนนี้นะครับ ถ้าคุณยังกล้าส่องกระจกอยู่ พี่วินก็ขอให้ส่องอย่างระวัง เพราะเงาที่มองตอบกลับมา อาจจะไม่ใช่คุณจริง ๆ นะครับ
และถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องผีแบบนี้อีก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของเราด้วยนะคะ และถ้าอยากฟังเวอร์ชั่นเล่าเต็มๆของเงากระจก กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในเรื่องถัดไปนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ และขอให้คืนนี้ไม่มีใครมองคุณผ่านกระจกนะครับ